Roblox คำนี้เชื่อได้ว่าผู้ใหญ่หลายๆคนนะครับเคยได้ยินเด็กๆเขาพูดกันนะฮะแล้วก็คงจะเข้าใจว่า Roblox นั้นเป็นเกมอย่างหนึ่งนะครับที่อยู่ในมือถือหรืออยู่ในคอมพิวเตอร์ที่เด็กๆเขาชอบเล่นกันนะครับแต่จริงๆแล้ว ผมอยากจะบอกณตรงนี้เลยนะครับว่า Roblox ไม่ใช่เกมนะครับแต่เป็นเครื่องมือการเรียนรู้ที่ครูและนักเรียนต้องรู้นะครับ เอาเลยนะครับทุกคนในวันนี้นะฮะเราจะมาคุยกันในเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า Roblox มันไม่ใช่เพียงแค่เกมนะครับแต่มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้การเรียนรู้นั้นสนุกยิ่งขึ้นนะครับและผมขอย้ำนะครับว่ามันคือการเรียนรู้นะครับ และที่สำคัญครูหลายๆคนตอนนี้เริ่มใช้ Roblox ในห้องเรียนกันด้วยแล้วนะครับโอเคหลายคนอาจจะคิดว่า Roblox เป็นแค่เกมสนุกๆใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นแพลตฟอร์มที่มีการเรียนรู้ที่หลากหลายนะครับ ลองนึกภาพดูนะครับถ้าเราอยากจะเป็นนักออกแบบเกม นักเขียนโค้ด หรือแม้กระทั่ง ผู้บริหารที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายเกม Roblox สามารถช่วยพัฒนาทักษะเหล่านี้ได้หมดเลยนะครับ ผมไม่ได้กำลังจะมาขายเกม Roblox นะครับเพราะว่า Roblox มันฟรีอยู่แล้วนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเล่นเกม Roblox หรือว่าสร้างเกม Roblox ก็คือฟรี แถมเรายังสร้างรายได้จากตรงนี้ได้อีกด้วยนะครับ และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า นอกจากเราจะเล่นเกมที่คนอื่นสร้างได้แล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับเรายังสามารถสร้างเกมของตัวเองแล้วก็ให้เพื่อนๆเข้ามาเล่นได้ด้วยนะครับ อ่ะไหนไหนไหนใครชอบวิชาคณิตศาสตร์บ้างครับ โอเคนะครับไม่ค่อยมีสินะแต่ว่าคุณเชื่อไหมครับว่าวิชาคณิตศาสตร์ใน Roblox นั้นสนุกมากๆเลยนะครับรวมถึงมีคนเล่นเยอะมากๆเลยนะครับอย่าง map หนึ่งที่ผมชอบเล่นมากก็คือ map Tower Race นะครับเป็น map ที่จะให้ทุกๆคนนะครับที่ล็อกอินเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับสามารถมาแข่งกันนะครับโดยการตอบคำถามคณิตศาสตร์นะครับแล้วมันเร้าใจแล้วมัน survival แบบที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้นะครับโดยที่มันจะจับทุกๆคนนะครับมายืนไว้บนแผ่นหินนะและด้านล่างก็จะเป็นลาวานะครับที่มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานะครับใครที่ตอบคำถามผิดก็จะอยู่ที่เดิม ใครที่ตอบถูกแผ่นหินของเราที่เรายืนอยู่มันก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทำให้เราหนีลาวาได้แต่อย่างที่บอกฮะใครที่ตอบผิดก็คือจะโดนลาวาท่วมหัวแล้วก็ ตุยเย่ไปนะครับเออผมรู้สึกว่าความคิดเนี่ยมันสร้างสรรค์มากๆเลยนะครับและก็สำหรับ Developer เองนะฮะการทำเกมแบบนี้เรียกได้ว่าทำไม่ยากนะฮะแต่สิ่งที่ยากคือไอเดียที่เขาคิดออกมาได้นะครับเรียกได้ว่าลงตัวทั้งเล่นง่ายได้ความรู้ได้ฝึกทักษะแล้วก็สร้างสรรค์ด้วยนะครับ หรือแม้กระทั่งเกมอื่นๆนะครับที่ยังฝึกทักษะในด้านการเรียนของเรานะครับอย่างเช่นเกม Word Bomb นะครับเป็นเกมที่ให้พวกเราฝึกทักษะในการพิมพ์ภาษาอังกฤษนะฮะหรือแม้กระทั่งเกมแนว Survival นะครับที่ให้เราฝึกทักษะไหวพริบในการเอาตัวรอดที่อยู่ในเกมนะครับหรือ Map Gravity นะครับที่จะทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงนะฮะ แล้วก็มี map คนไทยอีกหลายๆ map นะครับที่พยายามสร้าง map ที่เป็นการอิงประวัติศาสตร์นะครับ อย่างเช่น map Life in อยุธยาแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ มาที่คำถามที่สำคัญนะครับว่าแล้วถ้าคุณเป็นครูล่ะ คุณจะใช้ Roblox ในห้องเรียนได้ยังไงนะครับ ผมตอบได้เลยว่าได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าหลายๆโรงเรียนตอนนี้เริ่มใช้ Roblox เป็นเครื่องมือช่วยสอนแล้วนะครับ อย่างเช่น การให้เด็กๆนะครับทำโปรเจกต์สร้างเมืองจำลองนะครับในการสร้างแผนที่ใน map Roblox นะครับ หรือว่าจะเป็นการใช้ Roblox จำลองเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์หรือในชีวิตประจำวันนะครับ หรือแม้กระทั่งการสอนวิทยาศาสตร์นะครับ การจำลองเหตุการณ์ต่างๆ การทดลองต่างๆนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีการทำใน Roblox กันแล้วนะครับ รวมถึงไม่ใช่เพียงแค่คุณครูเท่านั้นนะครับ แม้กระทั่งนักเรียนนะครับ ที่รวมกลุ่มกันและทำเป็นโปรเจกต์โครงงานต่างๆนะครับ เดี๋ยวนี้เริ่มมีนักเรียนที่เอา Roblox เข้ามาใช้แล้วนะครับ แล้วก็มีนักเรียนหลายกลุ่มนะครับที่เคยมาขอให้ผมเนี่ยเป็นที่ปรึกษาในการทำโครงงานต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผมยินดีมากๆเลยนะครับ และสรุปง่ายๆเลยนะฮะว่า Roblox มันไม่ได้เป็นแค่เกมอย่างแน่นอนนะครับ จากที่เราได้พูดกันมายาวเหยียดนะฮะ แต่มันเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยให้เราเรียนรู้สนุกและสร้างสรรค์ไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่า Roblox สามารถช่วยให้การเรียนรู้สนุกขึ้นได้จริงๆไหม หรือใครเคยใช้ Roblox ในการเรียนแล้ว หรือใครเคยใช้ Roblox ในการสอนบ้างนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันบ้าง และหลังจากนี้นะครับผมมีเซอร์ไพรส์ที่จะบอกกับทุกๆคนว่า ตอนนี้ผมกำลังเริ่มทำซีรีส์ที่จะสอนสร้างเกมสำหรับครูนะครับที่จะเอา Roblox ไปใช้ในห้องเรียนนะครับหรือใช้ทำเป็นสื่อการสอน หรือว่าใช้ทำเป็นโปรแกรมอะไรบางอย่างนะครับ ผมจะสอนแบบละเอียดนะครับ ให้คุณครูสามารถเข้าใจพื้นฐานและเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในห้องเรียนได้นะครับ และแอบกระซิบนะครับว่าไม่ใช่เพียงแค่คุณครูนะ นักเรียนนะครับก็สามารถเข้ามาศึกษาในซีรีส์นี้ได้นะครับ ผมจะตั้งชื่อซีรีส์นี้ว่า สอนครูสร้างเกม Roblox นะครับ ซึ่งเราจะทำไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มจาก อี พี นี้ที่เราคุยกันนะครับ เป็น อี พี แรกก็คือ อี พี ที่ศูนย์นะครับ และต่อไปจะเป็น อี พี หนึ่ง ที่เราจะเริ่มติดตั้งโปรแกรมแล้วก็เผยแพร่เกมกันนะครับ เอาล่ะนะครับ ยังไงก็ฝากคุณครู น้องๆนักเรียนนะครับ หรือว่าคนทั่วไปที่สนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดอะไรก็ตามนะครับที่มันมีให้กด กดกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ